เมื่อขันธ์ห้ามาประชุมรวมกันเกิดขึ้นมาแล้วก็เป็นที่มาของความทุกข์ทุกประการที่เราเป็นกันทุกท่านคง ทุกข์กันอยู่แล้วนะทุกเมื่อเชื่อวันทีเดียว นะ หลายท่านก็ผ่านความทุกข์เจ็บปวด บางทีก็ ทนไม่ไหวต้องบีบน้ำตาออกมายังก็จะเป็นสายเลือดอย่างนี้ก็มีบางท่านก็โอดโอยคร่ำครวญต่างๆนานา นะอย่างนี้ก็เป็นทุกข์ทั้งนั้นแม้แต่เด็กแม้แต่ผู้ใหญ่ก็เป็นทุกข์ด้วยกันเพียงแต่จะรู้หรือเปล่า ว่ามันเป็นสัจธรรมเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้มีได้เพราะมีขันธ์ห้านะ ถ้ามีขันธ์ห้าขึ้นมาแล้วก็ ทุกๆอย่างก็มีได้ทั้งนั้นแหละจนถึงทุกข์ที่รุนแรงที่สุดที่เรากลัวกันก็คือความตายอันนี้ก็ มีได้เช่นเดียวกันเมื่อถึงคิวนะทุกท่านที่นั่งอยู่นี่ก็เดี๋ยวถึงคิวตายก็ต้องตายเช่นเดียวกันถึงคิวเจ็บป่วยเป็นมะเร็งรักษาไม่หายอย่างเนี้ย นะ โรคนั้นรักษาหายโรคนี้รักษาหาย แต่ก็จะมีถึงวาระหนึ่งที่มีบางโรคที่หมอเทวดาก็รักษาไม่หายเพราะหมอเทวดาเขาก็ตายเป็นเหมือนกันไม่อยู่รักษาเราเขาตายก่อนเราก็มีอย่างนี้เป็นต้น มันก็จะมีโรคโรคหนึ่งที่รักษาไม่หายนะบางท่านไม่เป็นโรคอะไรก็เป็นโรคชรา แล้วก็ดูตามใบแพทย์ก็แล้วกันเขาก็จะบอกว่าเป็นโรคตาย นะบางทีไม่เป็นโรคอะไรเขาก็บอกโรคชรา ขนาดชรายังเป็นโรคเลย ไม่รอดสักคน นี่ก็คือสิ่งน่ากลัวหรือความทุกข์ปัญหาใหญ่ในชีวิตของพวกเราไม่จำเป็นต้องพูดถึงปัญหาเล็กๆน้อยๆเช่นโดนด่าโดนนินทา โดนว่าร้ายโดนใส่ความอะไรต่อมีอะไรพวกนี้ก็เกิดขึ้นได้เพราะมีขันธ์ห้า ก็คือเพราะมีการมาเกิดใน โลกนี่แหละก็เลยมีสิ่งเหล่านี้ขึ้นมานะเจ็บปวดทรมานเยอะแยะมากมายอันนี้เป็นทุกข์ที่เด่นชัด นะทุกข์ที่ไม่เด่นชัดก็ต้องกินข้าวทุกวันอย่างนี้มันก็เหมือนจะทุกข์หลบๆซ่อนๆอยู่ซ่อนอยู่แถวตู้เย็นนะถ้าเปิดตู้เย็นแล้วไม่มีอาหารก็เครียดเลย